รางวัลผู้กำกับละครซีรีส์ยอดเยี่ยม ชาติชายเกตนัทเยาวลักษณ์เมฆขุนวิโรจน์จากเมืองลับแลช่องเวิร์กพอยต์ครับ
ยินดีด้วยมาก ๆ ครับ
ไหว้สาแม่โสมไหว้สาแม่โสมขอบคุณสำหรับรางวัลค่ะ
ไหว้สา
ก็อย่างแรกเลยขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะที่ ฝ่าฟันกันมานะคะใช้เวลายาวนานมากเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณนักแสดงขอบคุณ ผู้เขียนบทนะคะทุกท่านเลยค่ะที่ทำให้ เมืองลับแลประสบความสำเร็จได้แบบนี้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะช่วงเวลาที่ on air อยู่นะคะก็รู้สึกว่า ลุ้นไปกับ สิ่งที่เรากำลังจะเล่าว่าเราจะเล่าอะไรบ้างแล้วคนดูเนี่ยจะรับตรงนั้นได้ไหมจะ get ไหมว่าเราจะหยอดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ทุกคนไปล่าผู้มารกันค่ะ <laughs> อยากจะให้ทางนี้พูดมากเลยค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่เขาบอกเนาะมันฝ่าฟันกันมาหลายฤดูกาลมากค่ะ การถ่ายทำยาวนานแล้วก็ บทด้วยเนาะมีการเขียนบทที่ค่อนข้างใช้เวลาค่ะแล้วก็ทุกฝ่ายก็เต็มที่มากๆต้องขอบคุณ Workpoint ด้วยนะคะ Workpoint เป็นต้นไอเดียของเรื่องเนาะแล้วก็เรามีทีมพี่คิมพี่จาแล้วก็น้องเมย์นะคะที่ทำงานเขียนบทมาด้วยกันค่ะแล้วก็ทีมงาน อันนี้เป็นรางวัลของผู้กำกับเนาะพอดีพี่แนทชาติชายนะคะแล้วก็พี่บวยไม่ได้มาร่วมเนาะค่ะก็ขอบคุณแทนทุกคนเบื้องหลังเบื้องหน้าทุกคนค่ะขอบคุณ
นั่นแหละมันมีต้นไอเดียมาอยู่แล้วเนาะเราก็เอามาสนุกสนุกในการทำงานนี้มากเลยนะคะแล้วก็ต้องทีมบทก็ต้องขอบคุณ Workpoint แล้วก็มาเจนตาแล้วก็ทีมงานทุกคนเหมือนกันเพราะว่าบทที่ดีมันก็จะกลายมาเป็นละครที่ดีไม่ได้เนาะถ้าเกิดแบบว่า ทั้งการแสดงทั้งแบบการกำกับการตัดต่อมันเป็นเรื่องหลายๆฝ่าย ก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกันนะคะ